สวัสดีครับ วันนี้ Family Esan กำลังจะไปที่
ค่ะ
ธารน้ำร้อนบ่อคลึง อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ค่าเข้าคนละห้าบาทเองครับ ถูกมาก ไปกันเลยครับ อันนี้เราจะเดินขึ้นไปที่จุดกำเนิดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ทางเดินก็ ร่มรื่นดีครับ ต้นไม้เยอะ ไม่ร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เมตรอะ
ประมาณครึ่งทางแล้วครับ
เริ่มเหนื่อยแล้ว พอมนุษย์เดินไปสามกิโลเมตรอาจจะเริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเกินสามกิโลเมตรอะมนุษย์จะเหนื่อยมากแล้ว
ไหนอ่ะนี่ไงแจ๊ง
ถึงแล้วครับ นี่ครับ
สาหร่าย สาหร่ายในน้ำร้อน
อันนี้ก็จะเป็น ต้นน้ำร้อนครับ บ่อคลึง อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ นี่สังเกตดีๆมันจะมีไอน้ำขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่ากี่องศาไม่มีป้ายบอกด้วย
ร้อนจริงเหรอจับดิ ไปจับตรงที่มันลงง่ายเลย นี่ข้าวปลาหมึก
นี่มันก็จะไหลลงไปข้างล่างครับ ข้างล่างเขาก็จะมี
โอ้ยนั่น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 
บ่อแช่
โอ้ยดี เฮ้ย ร้อนอ่ะ
เนี่ย นี่มาดูตรงนี้ นี่มันเป็นบ่อที่ผุดขึ้นมาเลยเนี่ย
เราสามารถกินได้ แม่เราสามารถกินได้
นี่ครับ สังเกตดูดีๆครับ น้ำร้อนมากเลย มีไอ น้ำขึ้นมาเลยครับ ไอร้อน เหมือนมันไหลออกมาจากซอกเลยครับ เนี่ยครับ น้ำไหลออกมาจากซอก หิน ใต้ดินครับ
อายขึ้นแบบนี้เลยแตงดู นี่มันยังออกปาก
เดินเข้ามาตรงนี้เนี่ย จะรู้สึกแบบ ถึงความร้อนเลยครับ ไอ้น้ำร้อน
โอ้ยร้อนต้มไข่ได้เนี่ยร้อนต้มไข่ได้เลยเนี่ย นี่มันได้ไม่ได้
เป็นไงบ้างแม่ ร้อนมากเปล่า
ร้อนมากเลย นี่น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบองศา ร้อนแล้ว ลงไปแช่ข้างล่าง
ร้อนจนมือแตงแดงเลยเนี่ย
แตงต้องมาจับ
ร้อนไหมแตง
แตงต้องจับ แตงต้องไปจับตรงที่มันแบบว่า
อันนี้ที่ปลายมาแล้วนะครับ ก็แตะด้วย โอ้ ร้อนจริง น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบได้มั้งเนี่ยองศา